สบายดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง ซุมพี่บอยมาแล้วน้องสาวเขาบ่ได้ตั้งคลิปตั้งกล้องซะตอนนะก็เลยสิมาอันขอบใจคุณแม่คุณยายจากอเมริกา พี่บอยเอาเงินมาให้ พี่บอยเอาเงินมาให้อันนะ ซุมเฮาอันไลฟ์สดแล้วคุณแม่ใจดีจากอเมริกา ฝากเงินมาให้กะพี่บอยก็เอามาให้น้องสลาแล้ว1,000 บาทจ้า ขอบคุณคุณแม่มากด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็ มีอัน ของ อันน่ะคุณพี่700
มันบ่มีบ่ได้
ผู้คุ้มเครื่อง ของไอ้บางกะหับแทนเพิ่น700คุณพี่บางนะ700จ้า คุ้มเครื่องเวลานั้นแล้วก็เปิดเพลงให้กันเด้ เราเปิดเพลงให้แล้วก็พี่บอยกับปันให้เพราะว่าคุณแม่บอกว่าปันทีมงานประสุคน แล้วก็ ไอ้บางแล้วก็ได้700แล้วก็ส่วนนั้นของน้องสาวของลูกสาวสุปนีก็ได้1,100ขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยจ้าเด้อ FC พี่บอย จากอเมริกา ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ใส่จ้า ก็มาใส่น้ำครอบครัวนี่ละซื้อก็พาลูกลงตลาดก็อู้พี่น้องเอ้ย แบบว่า ให้ สักดินสักขวัญอยู่ตลาดเป็นตาอายคนขนาดพี่น้องอู้ แต่ว่าตอนที่เพิ่นให้เอาบ่ได้ถ่ายเอาดอก <laughs> อายพี่น้อง นะถ่ายตอนซื้อกระเป๋าเพราะว่าสิเป็นวันเกิดของเพิ่นแล้ว วันเกิดของเทพไทยก็ เป็นวันที่28วันที่28เดือน9ก็สิครบรอบ4ปีจ้ะพี่น้องเทพไทย ก็สิไปซื้อเค้กซื้ออันหยังให้เพิ่นแน่แล้วก็ซื้อแม่ก็ซื้อ เอาเงินที่คุณยายเอาให้ก็ไปซื้อกระเป๋าให้เทพไทยได้กระเป๋า ไปโรงเรียนจ้ะขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อจ้าเด้อขอให้คุณยายมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยขึ้นไป เรื่อยๆเด้อจ้ะคุณยายเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆจ้า <laughs> ปิด สิท่าปิดมะพร้าวแตก มะพร้าวไม่ใหญ่จ้ะพี่น้องมะพร้าวอันมะพร้าวหอมน้ำหอม เอาลองเบิ่งเอาไปซิมลองเบิ่งมันแซ่บไปได้ค่ะมันแก่นะคะมันอ่อนแล้วมันสีแบบสมๆ คันสิให้เอาเงามันก็สิบ่ถึงนี่มองเงาๆมันน่ะ หมากปลายมัน เออปิดเอา ปิดเอาโลด ถ่าหน้าตาทำหน้าสิ
เป็นที่ขึ้นน้ำแล้วว่าเฮ้ย เป็นที่ขึ้นกันแนวกันแนวขึ้นนะ
โอ้ยบ่ได้มากน้อยได้ชูบ่เจียวนะ เอ้า เอ้าตายโลดอยากกินกันลำบากไม่ยังคือการได้มันก็ต้องลำบากแน่เนาะ ลำบากลำบนเนี่ยจักหน่อย
ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว
เนี่ยเอามาทีแรกเลย
เอาอีกเนี่ยกว่า มันอันนั้นได้ยายดาวไม่เป็นแนวนี้ได้แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
เอาตัวสีเอ็นตรง
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC สาวสุปนีบ่สุขสุขคนจ้าพาลงตลาดพี่น้องมื้อนี้มาพี่ก่อนไปหาลุงบอยก่อนหาลุงบอย หาลุงบอยได้รายการเด้ไปหาลุงบอยลุงบอยแล้วพาไปซื้ออีก โอ้ย
กระเป๋าก็อยากได้เครื่องหนึ่งก็อยากได้
บ่ของเล่นบ่เอาได้เมนี่บ่มีเงิน บ่เอาแต่กระเป๋าโพดโพพี่น้องเอ้ย อันได้กระเป๋า ก็200เข่าแล้วเอาไปฝาก เทพไทย บ่ มาเบิ่งดูลูกมาลองมาดูกระเป๋าเจ้าหนีไว้ มาลองเจ้าดู วันที่28นี่ก็ วันที่28เดือนนี้ก็วันเกิดเทพไทยได้ลูกเจ้าซื้อลายแล้วเจ้าบ่มีเงินซื้ออันซื้อเค้กบอกป้าลุงดูนี่ บอกป้าลุงดูนี่วันเกิดเทพไทยสิมาฮอดแล้ว วันที่หยังวันที่28เดือน9หันมาดู ของขวัญ แน่ ซื้ออันกระเป๋าให้ไปโรงเรียน ของขวัญวันเกิด200กระเป๋าตัวนี้นะ เนาะ เอาเด็กไทยมาถือเอาหน่อยแม่ลูกพายเอาไปอ้างไอการไว้ เร็วๆ กันเลยบ่ได้แล้วบ่ได้ทั่วบ่ได้หยังเฮานะสรุปแล้วได้แต่ลูกไหาย <laughs> เจ้าเห็นและลีดของร้านเจ้านะ ปะ เอานะแม่แนวกิน แน่บัดแนวกินน่ะบ่กินสาวจอยเอ้ย ปะ เทพไทยได้สนะ ปะมาบ่จับของเพิ่นลูกเอาแล้วก็พอแล้ว เออ มันเปื้อนลูกลิ้นนะบ่เอา
มันได้ลูกก่อนนะ
ลูกเจ้านะมันจบลูกเจ้านะอันนี้นะมันพ่อนี่ตัวป่วนนี่ อ่ะถือเอานี่ก็ใส่กระเป๋าไปโรงเรียน แม่แล้วเลยบ่ได้หยัง บ่ได้แนวกินอ่ะเทพไทยถือเอาเอง ไปเอาจ้ะ แต่ซุมพี่บอย มาเลาะตลาดอยู่บ้านคันธาจารย์
ของบ่หลายปานใด
มื้อนี้อันก็เจ้าบ่ได้มาหลายนะ ปกติก็หลายกว่านี้อยู่ มื้อนี้บ่หลายปานใด กินหยังอันนั้นน่ะ พากันซื้อหยังกินน่ะ
กินแบบ
<laughs> ได้หยังกินใส่บอยได้หยังมากิน ปลาบ่
ได้ปลาได้ปลาสองตัวแล้วก็ปลาแค่สิมาต้มยำกิน
เออนั่นแหละ เออ ถูกได้ปลาน่ะโลละ100นึงได้
โอ้ยสิซื้อหยังให้ลูกวะ
โลละ100นึงได้
ชุดก็บ่มี
บ่ได้ แนวลิ้นเท่านั้นเราอยาก
แล้วมื้อใดแน่ตลาดนี่
มีวัน
แม่ไปตามใดอ่ะ
เออพ่อเลยลูกเจ้านะพ่อพ่อ
พ่อลูกเอ้ย
พ่อพ่อ
เลิกสร้างวีรกรรม
เออพ่อ
พอ
เอาไปเมียนให้เพิ่นได้ไว้
บ่ไหวจริงๆ
ไป เอาไปเมียน
โอ้
เร็ว ป้าลุงสิให้ไว้เอาไป เร็วเร็ว ไว้ไว้ไว้
เอาไว้ นั่นแหละเอา
ตลาดพี่น้องอยู่ตลาดคันธาจารย์ โอ้ยตัวป่วนลงมานำเลิกบ่ได้เลาะเลิกบ่ได้ให้พี่น้องเห็นหยังซ้ำเด้อค่ะ คือพาซุมพี่บอยสาวเอื้อยสาวจอยลงมาเลาะตลาด เฮ้ยเองนะพาตัวป่วนลงมาอีกมื้อนี้นะเวรกรรม ก็คือจักสิเอาหยังกินแลงเฮาก็ได้
น่ะ200 ตัวนี้มันเอา200
เราบ่ได้อันนั้นอันนั้นจังเอาไปลิ้นลูกเอาไปลิ้นอยู่เฮือนนำกันกับไอ้การเอาไปเมียนตัวนี้บ่เอามันเหนียวมือ สกปรกพร้อมพยาธิ บ่บ่ลูกบ่บ่ เคยลิ้นหั่นน่ะมันเปื้อนแล้วแม่นี่บ่ให้ลิ้นบัดนี้เอาไปเมียน ลุงบอยสิให้ไหม
ดอกบ้านเฮาบ่ได้อยู่แถวนี้ <laughs> อายเทื่อเดียวจบ เอาจบแล้วบัดนี้นะเอาลุยบัดนี้
มึงเฮ็ดหยังหำ
เอาซื้อแหละ ซื้อหยังกิน
หยิบกินแล้วน้ำกินแล้วเอาหยิบกิน
ไม่ขาดใจดีใครดอก เอาให้แน่อันนี้
เอาเท่าไรเฮ้ย
ให้ได้ 20 บาทได้เท่าใด
ทางนั้นทางตอนบ่ กระสุดหนึ่งค่ะแหละ
ชุดเท่าใดตัวขายนะ
20 บาท อันนั้นบ่เอาสองถุงใช่บ่ใส่แต่อันนี้แล้ววะ ใส่มันเด้อ
ก็เดียวว่าอันละ3ทงเท่าใดนะมันตัวขายเท่า
3,000เหรอ
ฮะ
บ่เอาเอ็ดหวานเหรอบอย เออบ่หวานบ่ได้ลูกไอ
อ่ะถือดูถือดูแถบไทย ลูกเพิ่นน่ะอยากลินแต่ปืน <laughs> หากเมื่อมันก็ลินนำกันกับน้องมันแหละนี่นะอันนี้ก็ซื้อแหละ25,000พุ่นได้นี่ มันสิเป็นแนวดึงเพียงเขา อ่ะ อะไรเอาไปส่งเพิ่นไม่รู้ตัวนี้แม่ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยน่ะนะ
อะไร 5,000
บักลาเอาตัวเดียว เห็นไหม กระต่ายโพดเด้อเคยแม่น่ะบ่ได้มีเงินนะ จะเป็นสายไปตะนาย
เอาขนมเท่าไหร่ นี่
เอาเงินกี่ก็ได้เฮ้ย
เอาเบอร์หันบ่
อันละ3,000เอา3ถุง
ซื้อเลขไม่อยากละนะคือว่าไปตามได้เลขเด็ดบ่ซื้อเลขหยัง
เออสองถุง
ฮะ
ฮะซื้อเลขมันหยัง
เด็กปลาตรงกูเลย
อ่ะขนมอยู่บ่
ไปแลน ขึ้นละพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแฮงอันตรายตัวป่วน ป่วนสุดๆได้กระเป๋าแล้วก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ โอ้ย เงินคุณยายเอาหายนะเบิดแล้ว อันอะไรแต่ของเล่นนะพ่อใหญ่
พ่อนี่
ระวังรถ อันละ5 6 70ผู้ใดอันน้อยๆนะในมือนะ
พ่อนี่น้ำ
25,000สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องนะพ่อหายพ่อใหญ่เถอะ
สบายดี เลี้ยงงัว
<laughs> โพดโพ ลุงบอยจนว่าบ่ไหวบ่ไหว
โอ้แม่นมันจากได้ทงอยู่แต่หึงนะ
เจ้าน่ะโพดโพ ทงอะได้แล้วนี่ซื้ออันนี้ไม่นำเต้าหู้นะพ่อ
น่ะเราจะกินแล้วเราตัวหมกเผาคือเรากินเลยเด้อ
ไผ ไผบอยบ่
ตัวหมกเผาตัว
มันกินได้อยู่บ่ล่ะ
ห่วยก็ได้กินน้ำมันโอ้หมกเผาเนาะเราอะ
เออ
แม่มา
ไปไปไปย่างย่าง ได้กระเป๋าแล้วพี่น้องเหยียบขี้งัว ไปย่างผู้พาอันป้าลุง
มันก็มีสีดิน
รถลุงบอย
มันก็มีสีดินนะแม่
ไปผู้พาป้าลุงย่างไงผู้ จอย เอาผ้าไปเอาอันมะพร้าวมาผ่ากินไหม ตัวปวดนะแม่เอ้ยเฮาบ่ได้ยังกินเลย ได้แต่ของหลาน ซื้อกระเป๋าซื้อแนวเล่นอุ้ยให้ซักดินซักควัดอยู่ตลาด
ตัว
โพดโพพี่น้องเอ้ย
นะมัน ยืดได้อัน
บ่ได้คือไอ้การไอ้การน่ะมอๆแม่ๆอยู่ จนบ่ได้ย่างน้ำลาว
ชื่อลายผูของอุลตร้าแมนก็มีอุลตร้าแมน
ลาวผัดบ่ลาวผัดบ่ได้อยากได้หยัง
สีใคร
เออเมื่อยเมื่อยน้ำลูก
มาพี่สีใคร
เห็นแล้วบ่หวัง <laughs> เอาไปแล้วหาเราบ่ทันย้อนแนวนี้แหละ
มาพี่
<laughs> ว่าเป็นแนวใดบัดนี้อ่ะใครให้ร้านเนี่ย ให้ลุงบอยใครให้ด้วยไอ้นั่งพี่มานั่งใกล้ๆลุงพี่
มันไข่กันไดบ่
แม่น่ะเลยแล้วบ่ได้คลิปตลาดซ้ำเพิ่นเลยลงไปแล้วลูกซักดินซักขวดอยู่ในอัน <laughs> ดื้อแบบ ว่าอันอยากได้อันเก่าหั่นนะแม่ ซื้อมาแล้วไดโนเสาร์นั่นซื้อมาแล้วมื้อน่ะ180
เอายางมันออกก่อน
200นะเขาเจ้าก็รูดให้เฮา เห็นลูกอยากได้เขาเจ้าก็รูดให้นะ180ก็ซื้อมาแล้วมื้อน่ะพวกไดโนเสาร์น่ะ
ฮะ ป้าป้าป้า
เอออันนี้น่ะอย่าดึงแห้งลูกอย่าดึงแห้งมันสิเข้าบ่คือเก่าเดี๋ยวอย่าเผา อย่าเผาดึงอีช้างอันนี้
นี่ของเหลนเขานะ
เอ้ย เขาก็เล่นน้ำกันนี่แหละน้องซื้อแล้วล่ะกะ
นั่นนั่น
แล้วก็อ้ายแหละเป็นคนลินนะ อันวักบ้านน่ะก็อ้ายเหยียบแต่ขนาดผ้าครึ่ง เจอออกบ้านมานะ <laughs> เดี๋ยวดึงคนละข้างแม่นไปช่างแหละอะไรนะ โพดโพอันนี้ก็เศร้าหาพันผู้น่ะพี่น้องเอ้ยโพดโพแนวหลินชุมเพิ่น แม่ยังก็มีแต่แนวแพงๆอะซุมื้อนี้นะ
ใช่แม่เมื่อเพื่อน
น้องอีก
ใส่แม่เจ้าได้การไปบอกให้แม่เจ้าไปเอากบมาให้ลุงบอยเนี่ยไปแล้วสิเมื่ออะไรได้นี่นะ เร็วๆเร็ว แต่จังมาลินน้ำน้องไปหาแม่เจ้าก่อน
ไป ใช่
ฮะเร็วๆโหอยู่มะ เออเมื่อเอาระยะรักษาเลนโลดเมื่อแล้ว
เดี๋ยวงานไม่ก่อนดีนะ
เฮ้ยสันกะไปไหมคะลุงไปหลินเพื่อนไหม
แม่บินกินน้ำกันปะ
โอ้ยเราเห็นห่วงน้ำหลินพี่ได้เราอยากเล่นน้ำกันพี่
น่าจะคือก็อยากเล่น
ไปได้ไหมมือเฮือนจ้าได้ไหม พาลุงบอยมือเฮือนได้ไหม ฮะ เอามือเฮือนเจ้า พาลุงบอยมือเฮือนเจ้า
ไปครับท่าน
เมื่อเอากบไปเมื่อเอากบไป ไปเร็วๆมันบ่มีซ้ำส่งนะ ของขายบ่มี ส่งเสือบ่มี ไป นี่เด้ลูกซีนไปแล้วจังมาใหม่พาลุงเมื่อ
ไปเราจะมาใหม่
ส่งยังบ่ได้มันบ่มี ไป สรุปแล้วก็คือบ่ได้หยังเทศไทยก็ได้แต่แนวเล่น แนวกินเฮาก็บ่ได้ผู้พา เช้าเอื้อยได้หยัง เอื้อยแล้วเริ่มบ่ได้คลิปจ้ะ จับให้นี่
แม่เอามาให้แล้ว
เบิ่งดู
อิหยังล่ะบัดนี้
นี่ได้แนวคนได้นะ
อืมอิหยัง
ที่อันวันที่28เป็นวันเกิดเพิ่น มาซื้อให้เลย
เอาโต๊ะซ้ำบัดนี้อิหยังอยากกินน้ำข่อยบัดนี้
งามอยู่เลย โอเคจ้ะพี่น้องจบคลิปไปซ้ำนี้เด้อว่าสิพาพี่น้องรอตลาดบ่ได้หยังซ้ำได้แต่ลูกให้
ยังอีกหน่อยหนึง
สิไปพุ่นบ่ โอเคโอเคเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
แม่น้ำแม่